สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์สำหรับทายดวงรายสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ประจำวันที่ 11 ถึง 17 กุมภาพันธ์ อาจารย์รภัสรับหน้าที่เป็นผู้ทายดวงให้กับท่านที่เกิดวันจันทร์ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ ในเรื่องของการเงินนะคะ มีรายได้จากงานประจำและงานด้านต่างประเทศงานด้านออนไลน์นะคะ แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะคะ ภายในครอบครัว ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีๆนะคะ ใช้จ่ายอะไรก็ควรที่จะระมัดระวังและรอบคอบ เนื่องจากนะคะ ดาวที่เป็นตัวแทนในเรื่องการเงินของท่านนะคะ โคจรเข้าสู่ในเรือนมรณะ แต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ ก็คือช่วงจังหวะนี้ท่านควรที่จะบริหารจัดการให้ดีๆนะคะ อาจารย์นะคะก็ขอแนะนำให้ท่านนะคะ บูชาองค์อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐี และทาสุดยอดสีผึ้งฟันธงพระหริหรประทานพรนะคะ เพื่อเสริมมงคลด้านการเงิน การเจรจาสำเร็จสมปรารถนาค่ะ การงานในสัปดาห์นี้นะคะ ท่านก็คงยังมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีทั้งงานง่ายและงานยาก ในส่วนของงานยากเนี่ยท่านจะสามารถนะคะ ผ่านไปได้ด้วยความรู้ประสบการณ์และความสามารถของตัวท่านเอง และยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้การ support เป็นอย่างดีด้วย เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะนอบน้อมนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ และไม่ควรใช้อารมณ์กับผู้ร่วมงานเนื่องจากนะคะ ดาวที่เป็นตัวแทนในเรื่องการงานของท่านโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะ เล็งดวงชะตาของท่าน มหาอุดคือสูงสุดสว่างไสวและมากมาย เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ท่านควรใจเย็นๆกับผู้ร่วมงาน และนอบน้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากๆนะคะ ความรักนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ท่านที่มีคู่อยู่แล้ว คนรักมีเกณฑ์เจ็บป่วย เอาแต่ใจ เหนื่อยหน่อยก็ขอให้อดทนไว้นะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กัน และทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับท่านที่โสดนะคะ อาจารย์แนะนำให้ท่านนะคะ พักเรื่องรักไว้ก่อน และไปลุยในเรื่องของงานให้เต็มที่ เนื่องจากนะคะ ในช่วงนี้ท่านจะมีงานมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบอย่างมากนะคะ ควรที่จะไปโฟกัสในเรื่องของงานให้เต็มที่จะดีที่สุดค่ะ สุขภาพนะคะ ท่านต้องระมัดระวังความเครียดและวิตกกังวล รวมไปถึงการพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะหาเวลานะคะ พักผ่อนให้เต็มที่ และหาวิตามินมาทานบำรุงนะคะ เพื่อเสริมภูมิต้านทานไว้จะดีมากๆเลยค่ะ